ไหล่กับแขนสองข้างหักกระโหลกร้าวสะโพกกับต้นขาข้างซ้ายหักน่องข้างขวาแล้วก็เท้าข้างขวาร้าวเฮ้ยซี่โครงร้าวด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้หนูดีเจเบโบซ่าวันนี้หนูจะมาเล่น Roblox ใน map Broken Bones IV กันค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาเกมของ Broken Bone IV นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวให้ป๋าวงเป็นสีแดงๆให้ ตรงนี้คือเหรียญตังที่เอาไว้ใช้ซื้อ map ได้นะคะ
Okay.
ตอนนี้ตรงนี้นะคะเป็นตรงเลเวลค่ะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นคำว่า play แล้วก็หัวกะโหลก2ตัวนะคะ play กันเลยค่ะ หน้าจอมันอาจจะบักๆเนี่ยวิธีการแรกคือต้องทำให้กระดูกหักเยอะที่สุดค่ะ ผมจะลองเล่นให้ดู ตรงนี้เป็นตานะคะ เวลามองภาพเสมือนจริง ตกไปเลยค่ะ ตกไป ตก แล้วเราก็จะมองตากันค่ะ เงี้ยอ้าว เฮ้ย เฮ้ย ลงไปสิ นี่เห็นเท้าตัวเองเลย มีคน โอ้ตีลังกา เป็นภาพที่สวยมากเลยอ้าวตอนนี้เข้าพุ่มไม้แล้วค่ะ ตอนนี้เข้าพุ่มไม้แล้วอ้าวตีลังกากี่รอบแล้วคะเนี่ยอ้าวเข้าไปค่ะอ้าวตกพื้นแล้วทุกคน ไหลไปไหนแล้วคะ หน้าจอมันออกไป ต่อไปถ้าเราอยากที่หยุดเลยก็กด stop นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นสกอร์ตังค์ที่เราได้อะเราได้ 2,000 นะคะ ตอนนี้ตังค์หนูก็เลยเป็น 190,000 แล้วค่ะ Play again ค่ะ ไปค่ะ เล่นต่อ ตกไป เน่โอ้โห คนหนึ่งเข้าไป โอ้โห ดูท่าดูสิ ท่าหนู
What?
เข้าต้นไม้ เข้าต้นไม้ เอาเฮ้ย เฮ้ย สูงต้นไม้อีก สูงก็ต้นไม้อีกอะหนูว่าหินแน่เลย หิน หิน เฮ้ย ไม่เข้าหินด้วย อ๋อเอาค่ะ ไปค่ะอ่ะ <laughs> สู่ความเวิร์กว้างอันไกลโพ้นช่วยฉันด้วย หัวโตหัวแตก หัวแตก โอ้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 หลังไปแล้วค่ะ หลังเลือกกระซิบไปค่ะ ไปค่ะ กระดูกหักหนึ่ง <laughs> ตรงนี้คือกระดูกหักตรงนี้คือกระดูกร้าว ตรงนี้คือกระดูกธรรมดา ก็กระดูกซ้อน กระดูกมันซ้อนกัน หิน หิน เข้าหิน เงี้ยเนี่ย <laughs> สู่ความเบิกบานอันไกลโพ้นเชื่อดิ ไปถึงหินใช่ไหม แล้วมันไม่กระแทกให้ เห็นไหม ขาตรงเป๊ะเลยเอาชักกระตุกค่ะทุกคน ชักกระตุกแล้ว ชักกระตุกกด stop เหมือนเดิมค่ะ โอ้จะรอให้มัน run ไปเองก็ได้ค่ะ เราได้ 2,247 บาทค่ะ Play again ค่ะ ไป ไปค่ะ ล้างไป กระโดดไป ตอนนี้เราจะมุมตากัน นี่ตีลังกาไปค่ะอ้าวไปค่ะ จะลงต้นไม้ไหมคะเอาเห็นเท้าตัวเองด้วยค่ะ <laughs> เงี้ยเอาเงี้ยเงี้ยเอาเข้าต้นไม้ค่ะเอาเรือกระซิบแล้วค่ะเรือลอยไปดูแล้ว <laughs> นี่เราอยู่ไหนคะ ท่าอะไรคะ <laughs> ท่าอะไรของคุณคะ คุณเบโบซ่า110เอาคอหักด้วย <laughs> แต่ตรงนี้ไม่มีอะไรร้าวเลยค่ะแต่ทำไมหน้าคอมันหักจังคะ Change map ค่ะ วันนี้เราจะมา ซื้อ map อีกกันค่ะ ไปค่ะ นี่ เหลือ 90,000 แล้วไป back to menu ค่ะ Play again ไป ไป play ไป เราจะอยู่ไหน อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน ว้าว นี่เจอต้นไม้หนึ่งต้น <laughs> ไปค่ะ ที่ตรงนี้หินเยอะจัง กระโดดไปไป แม่แม่เอาฉีกขาไปค่ะ เอาฉีกขาไปเลยค่ะ ไป ไปค่ะ ไป โอ้หินค่ะ หิน หินค่ะ สู่ความเมืองว้าอันไกลโพ้น ดู มีหินเยอะแยะไม่ไปกระแทก มากระแทกหญ้า โอ้โห <laughs> เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม แต่โอ้วี เห็นอะไรไหมเมื่อกี้ <laughs> ชี้ส่วนแยกล่าง ไป แตก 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 แตกไหม แตก แตก แตกไหม What เน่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 โอ้โหสามคนกองอยู่ตรงนั้น <laughs> โอ้ยเต้นระบำ <laughs> เนี่ยมาเนี่ย <laughs> นี่แขนว่าอย่างนี้จ้ะ มาจ้ะ <laughs> มาจ้ะมานี่จ้ะ <laughs> นี่ ไหล่ล้าว สะโพกล้าวขาข้างนึงล้าว ตรงน่องล้าวต้นขาข้างหนึ่งล้าวเท้าสองข้างล้าว หัวไม่มีการสะทบสะเทือนเลย เอาใหม่ค่ะมา มาตรงนี้ ตรงนี้แหละค่ะไปมองตา แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ <laughs> โอ้ย สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาคอขาดแล้ว เออ กระแทกกระแทกกระแทกโอ้เลือดกระเซ็นเลือดกระเซ็น กระแทกกระแทกกระแทกไหมกระแทกกระแทกไหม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  ถ้าเรากระแทกเยอะๆเราก็จะได้คะแนนเยอะนะแต่ตอนนี้หนูทำท่าอะไรอยู่ <laughs> นี่อ้าวตีราคาอ้าวฟาดคอไปค่ะ <laughs> อ้าวตัวแตกค่ะ <laughs> เตะ ไปอ่ะหัวหัวหัวเอาหัวไปแล้วเอาเฮ้ย กระแทกให้หนูสิคะ โอ้ยโอ้เท้าออกมาจากรองเท้าแล้วค่ะ เอาเข้าไปในรองเท้าอีกแล้วค่ะต้นไม้ต้นไม้ชนต้นไม้ไหมคะต้นไม้ชนต้นไม้ ไม่ชนค่ะ เอาไปเรื่อยๆค่ะเชิญเลยค่ะ อ้าวขาลากพื้นไปทีนึง โอ้แล้วเราก็ต้องการฉีกขาใช่ไหมคะ นี่ <laughs> อ้าวหัวฟาดไปค่ะแต่ไม่มีการสะทบสะเทือนอะไรเลยค่ะ นี่เลขสวยเลยค่ะกระดูกหัก4กระดูกร้าว4ค่ะเลขสวย นี่เรากำลังจะทำท่า ยืดแขนอยู่นะ สะโพกร้าวขาข้างหนึ่งร้าว ตรงน่องร้าวตรงเท้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะเพย์อเกนค่ะมา ไปค่ะ ไป โดดตรงไหนที่ไม่มีไอ้นี่เยอะๆหิน
โดดใกล้ๆอย่าโดดไกลดิโดดใกล้ๆมันจะได้กลิ้งลงไป
หิน นี่หินเจอหินละ
ถ้าโดดลงไปมันก็ ลอยอย่างเดียวมันไม่เด้งไม่อะไร
ฉันจะพาเธอไป อ้าว แตกไหมจ๊ะแตกไหมจ๊ะอ้าวขาฉีกรับหินเลยจ้ะ <laughs> เฮ้ยคุณนี่ตัวผู้หญิงนะ โอ้หัว วิ่งวิ่ง วิ่งโอ้ วิ่งโอ้ดูเลือด เลือด ฉันจะพาเธอลอย หัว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  หัว หัว
สบายสบาย
สบายสบายเอาฟาดเอาฟาดไปทีนึงอ่ะเอาฟาดไปเอา โอ้โหโอ้ตีเตะก้านคอไปทีนึงอ่ะ เอาไปค่ะเอาค้างที่นี่อ่ะ ดูเลือดดูเลือดเลยยังไม่หยุดอ่ะสายตูดเอาสายตูดได้ไหม เอาหัวเลือดออกเยอะเลยเอาซ้ายตูดจ้ะซ้ายซ้ายเอา stop เลยจ้ะ 7,000
อ่ามีอะไรบ้างดูดิบอกนี่นะ
ไหล่กับแขน สองข้างหักกระโหลกร้าว สะโพก กับต้นขาข้างซ้ายหักน่องข้างขวาแล้วก็เท้าข้างขวาร้าวเอ้ยซี่โครงร้าวด้วย
อืม
ซี่โครงชมพูเลยเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกไหมกับการเล่น Roblox ของหนู ถ้าใครชอบคลิปนี้กด Like กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เย้